สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆช่องมะลิลาสตอรี่ วันนี้นะคะมาลิจะมาแนะนำต้น นี่นะคะ เปปเปอร์โรเมียหน้าย่นด่างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้มาลิเพิ่งได้มาเมื่อวานก่อนนะคะ กระถางนี้ก็ประมาณห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ได้มาราคาถูกมากเลยนะคะ นี่นะคะ ใบของน้องสวยเก๋มากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ใบที่ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นใบที่ด่างๆนะคะ ด่างขาว น้องน่ารักมากเลยนะคะ และสำหรับความหมายของต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นด่างนี้นี่นะคะ น้องก็จะเป็นเอ่อจัดเป็นไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะทำให้ผู้ที่ปลูกนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ รวมถึงช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้าน และผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านนั้นด้วยนะคะสำหรับวิธีการดูแลนะคะ น้องจะไม่ชอบแดดจัด น้ำต้องอยู่ในปริมาณที่ปานกลางนะคะ และควรให้น้ำน้องประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อวัน ต้นเปปเปอร์โรเมียนี่นะคะ จัดเป็นไม้ที่ชอบความชื้นและแสงสว่างแบบรำไร จะไม่ชอบแดดจัดมากนะคะ แต่ถ้าเราปลูกน้องไว้นะคะ ในที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอก็จะทำให้ใบของน้องนะคะ มีสีซีดไม่สวย เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะวางน้องไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะเพื่อนๆ และต้นเปปเปอร์นี้นะคะ น้องก็จะชอบอุณหภูมิที่อยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ และดินที่ใช้ปลูกนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นดินที่เก็บความชื้นได้ดี แต่กระถางที่ใช้ปลูกก็จะต้องระบายน้ำได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรตรวจเช็คดินทุกครั้งอย่าให้ดินแห้งจนเกินไป เพราะจะทำให้ต้นของน้องเหี่ยวเฉาและตายได้นะคะ และ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาลิจะชวนเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นด่างกันนะคะ และการขยายพันธุ์รอบนี้นะคะ มาลิคาดว่าเราจะต้องใช้เวลาในการขยายพันธุ์นานหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามรับชมคลิปการขยายพันธุ์ต้นเปปเปอร์โรเมียได้เลยนะคะ เรามารอลุ้นกันเลยนะคะว่ามาลิจะทำสำเร็จไหมสำหรับวันนี้นะคะ มาลิก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ